อันนี้550 บาท
ไม่ไหวหนูลูกไม่สบาย
อันนั้น 300 เป็นหมวกซามูไรตั้งโชว์20 บาท โอ้นี่สวยงามมากเลยครับ อันนี้หมวกซามูไรตั้งโชว์550 บาท ของเล่นเด็กเยอะแยะนะครับ ราคาหลัก10 บาท วันนี้พามาดู ร้านโกดังญี่ปุ่น โกดังสินค้าญี่ปุ่นที่โคราชนะครับ อันนี้เป็นร้านกาแฟที่อยู่ข้างใน เดี๋ยวไปจอดรถก่อนเดี๋ยวพาไปดู ร้านขายสินค้ามือสองโกดังญี่ปุ่นนะครับ ที่โคราชจะอยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัล โคราช เดี๋ยวลองเดินไปดูครับว่ามีอะไรข้างในบ้าง ตอนนี้เป็น ร้านขายกาแฟ มีเครื่องดื่ม บริการมีไอติมขายด้วย โคโค่ คาระ แต่ว่าเริ่มจากตรงนี้ ร้านหยุดทุกวันจันทร์นะครับ เปิดบริการ 10 ถึง 20 นาฬิกา ร้านห้ามนำกระเป๋าเข้านะครับ ให้เดินเข้าไปโดยห้ามมีกระเป๋าเข้าไปข้างในครับ ลองเดินไปดูข้างในบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นสินค้าเป็นนาฬิกา เป็นแว่นตานะครับ นี่เป็นกระเป๋ามือสอง มีถ้วยกาแฟ ตรงนี้เป็นเบ็ดตกปลา นี่เป็นดาบซามูไร ดาบซามูไร เป็นดาบจริงนะครับ แต่ว่าลบคมแล้ว ลบคมออกไม่มีคม สวยงามมากเลยครับ ดาบมือสอง ตัวนี้เป็นกรอบรูปลด 50% กรอบละ100กว่าบาท 150กรอบรูปเป็นกรอบรูปภาษาจีน 150 บาท ตุ๊กตาญี่ปุ่น สินค้าสวยงามมากเลยครับเนี่ย นี้350 350นี่เป็นชุดซามูไร อันนี้ชุดละ 1,200 บาท โอ้นี่สวยงามมากเลยครับ อันนี้หมวกซามูไรตั้งโชว์ 550 บาท เป็นของราคาหลักร้อยนะครับ ของตั้งโชว์นะ อันนี้นาฬิกา 550 500 บาท อันนี้เครื่องเล่นคาสเซ็ตเทป เครื่องนี้ 2,000 บาท สินค้าเยอะมาก อันนี้ 20 บาทเอง เป็นหมวกซามูไรตั้งโชว์ 20 บาท เป็นตุ๊กตาเล็กตุ๊กตาน้อยนะครับ หลัก10 10 20 บาท แมวนางกวัก 50 บาท หินอะไรนะครับ เขียวๆ250 บาท ของเป็นของมือสองแต่ดูสภาพใช้ได้ครับ สภาพดี ตรงนี้เป็นตุ๊กตาไม้แกะสลักนะครับราคาหลักร้อยนะครับ ตัวนี้2,000มีตัวนี้550 บาท หมวกซามูไรตั้งโชว์1,500 บาท ช้าง1,500มีเครื่องบดกาแฟครับ350 บาท มีโคมไฟ มีเครื่องสนามสำหรับแคมปิ้ง เก้าอี้สนาม200 บาท ตัวละ200 บาท แก๊สปิกนิก450 บาท นี่เป็น ชุด ที่นอนปิกนิกนะครับ ตรงนี้รถของเล่นเด็ก เดี๋ยวไปดู BMW ราคาเท่าไหร่ BMW ราคา 2,500 บาท เบนซ์แดง 2,000 บาท BM ดำ 3,000 บาท เยอะแยะมากเลยครับ มีโอกาสแวะมาดูนะครับ ตรงนี้เป็นกระเป๋าเดินทางราคาหลักร้อย ดูใบใหญ่สุดเลย550 บาท ใหญ่มากตัวนี้ ร้อนใช่ไหม ใหญ่มาก550เองเปล่า อันนี้550 บาท
ไม่ไหวหนูลูกไม่สบาย
อันนั้น 300 ป่ะ อากาศร้อนมาก
เอ้ยอันนี้อะไร
มีเครื่องวิ่งออกกำลังกายไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่านะครับราคา 3,500 เยอะแยะมากเลย เต็มน่ามาครับน่ามาเดินถ้ามีเวลา แล้วก็มีของเล่นเด็กเยอะแยะเลยครับ
มีเสียงไหนดู
อันนี้
เอาวางไป
คีย์บอร์ดราคา100 บาท เอาไปทดลองใส่ถ่านลองดูได้นะครับถ้าใช้ไม่ได้ก็ไม่ซื้อก็ได้นะครับเอาไปทดลองก่อน คุณแม่กับคุณลูกมาเดินดู แต่ว่าอากาศร้อนนะมาช่วงเที่ยงพอดีอากาศร้อนมากถ้าตอนเย็นๆน่าจะเดินสนุกเลย ของเล่นเด็กเยอะแยะเลยครับราคาหลัก10 บาท สินค้าเยอะแยะมากเลยครับฝั่งนี้เป็นจาน แก่แล้วหรือของกรุณาเก็บเข้าที่ด้วย โอ้มีเต่าด้วยนะครับโอเคโอเคอันนี้ต้องจ่ายตังค์นะครับ อันนี้คืออะไรลูก
เต่า
เต่านะครับ
เต่าดำน้ำมาแล้ว
Tonmark ได้มา จากร้านตาต้าคุงในราคากี่บาท
ไหนอ่ะ
10 บาทนะครับ
ไม่ถึงไปตรงไหน
<laughs> ไหนๆพ่อยืมถ่ายรูปหน่อย Hello buddy Hey buddy
มีเสียง
มีเสียงนะ เป็นเต่าเป่าลมได้เหรอ เต่าเป่าลมได้ ร้านชื่อร้านตาต้าคุงนะครับเป็นร้านขายสินค้ามือสองจากประเทศญี่ปุ่น ดูแล้วก็น่าสนใจดีครับถ้าใครมีเวลาไปมาโคราชก็แวะเข้ามาดูนะครับร้านอยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลพลาซ่าโคราชนะครับหาง่าย